ครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับเรื่องของคุณเศรษฐาซึ่งก็อย่างที่ทราบครับจะมีการชี้ชะตาว่าจะอยู่ในเก้าอี้ต่อหรือไม่ในวันที่ 14 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับวันนี้นะฮะสื่อมวลชนก็มีการสอบถามท่านนายกนะครับโดยย้ำนะครับว่ามีการถามย้ำนายกนะครับว่าเรื่องนี้ตัดสินใจอย่างไรหรือเป็นอย่างไรครับคุณเศรษฐาย้ำก็ว่ายอมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับปมการแต่งตั้งคุณพิชิตนะฮะมั่นใจว่าทำทุกอย่างครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ลั่นแล้วแต่จะคิดว่าเรื่องข่าวการหานายกสำรองนะครับในประเด็นนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีครับให้สัมภาษณ์ถึงคดีที่ 40 สวนะฮะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญครับจากการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับว่าในส่วนของคดีนี้ได้มีการเซ็นลงนามและส่งคำแถลงปิดคดีไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมแล้วนะครับว่าเป็นการปิดสำนวนเรียบร้อยแล้วถามย้ำนะครับว่าวันนี้ยังมีความมั่นใจอยู่ใช่หรือไม่โดยท่านนายกตอบนะครับว่าเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วตนเนี่ยไม่อยากไปก้าวล่วงที่จะบอกว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจแต่โดยส่วนตัวน่ะมั่นใจว่าทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและบริสุทธิ์ครับผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสข่าวเรื่องการเตรียมนายกรัฐมนตรีสำรองครับซึ่งประเด็นนี้คุณเศรษฐาก็ตอบแบบยิ้มพร้อมกล่าวนะครับว่าแล้วแต่จะคิดกันไปแต่วันนี้ครับทำงานเต็มที่และยังเป็นนายกอยู่ส่วนวันที่ 14 สิงหาคมศาลตัดสินออกมาอย่างไรก็ขอน้อมรับเชื่อว่ากระบวนการการเมืองมีขั้นตอนก็ให้เดินหน้าตามเรื่องแต่วันนี้ตราบใดที่ยังเป็นนายกอยู่ก็จะขอทำงานอย่างเต็มที่ครับเดี๋ยวฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกครับ
ผมเซ็นเรียบร้อยแล้ว ผมส่งไปเข้าใจว่าเมื่อวันศุกร์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนที่ประชุมครม.แล้วตอนบ่ายก็ส่งเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ปิดสำนวนเรียบร้อย ผมก็เซ็นนั้นเรียบร้อยครับ
หมายถึงว่า วันนี้ยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมคะท่านนายก
ก็ผมว่าอันนี้มันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับผมไม่อยากไปก้าวล่วงว่าผมมั่นใจหรือไม่มั่นใจอะไรยังไงผมมั่นใจว่าผมทำงานทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต บริสุทธิ์ครับ
เพราะว่ากระแสข้างนอกก็เห็นบอกว่ามีมาตรการที่สำรองหานายกสำรอง
ก็แล้วแต่ครับก็แล้วแต่จะคิดกันไปนะครับแต่วันนี้ผมทำงานเต็มที่แล้วก็ยัง เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับส่วนวันที่14ยังไงศาลตัดสินออกมายังไงก็น้อมรับนะครับ ผมเชื่อกระบวนการการเมืองก็มีขั้นตอนเข้าไปตามเรื่องนะครับ
อืม
แต่วันนี้ตราบใดที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ก็ยังทำงานเต็มที่
<laughs> ครับต่อมานะครับในส่วนของคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาเรื่องเขาเรียกว่าดับกระแสเรื่องการตั้งนายกสำรองนะครับโดยบอกว่าโดยเฉพาะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดขออภัยครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับกล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวนายกสำรองจากคดีของนายเศรษฐาทวีสินนายกนะครับว่าใครจะคิดจะหวังเรื่องนายกสำรองก็ว่ากันไปครับแต่สสพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นและมั่นใจในความบริสุทธิ์ของนายเศรษฐาการแต่งตั้งรัฐมนตรีของสำนักนายกเนี่ยได้หารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วการแต่งตั้งเป็นไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์ดำเนินการตามคำแนะนำของทุกภาคส่วนทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการและข้อกฎหมายครบถ้วนทุกประการครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่เคยคิดไม่เคยคุยกันในเรื่องของนายกสำรองนี้เลยมั่นใจนะฮะว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองใดๆครับจึงไม่มีการพูดคุยหรือเตรียมการอะไรไว้ทั้งสิ้นเชื่อว่านายเศรษฐาเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปต่อและมีโอกาสเป็นนายกได้ถึง2สมัย8ปีฮะนี่คือสิ่งที่คุณอนุสรณ์มั่นใจครับหากสามารถผลักดันนโยบายแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติและประชาชนได้สำเร็จครับโดยเฉพาะร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี 67 วงเงิน 122,000 ล้านบาทก็เพิ่งผ่านสภาไปแอปทางรัฐก็เริ่มลงทะเบียนวันแรกก็ฉลุยทุกคนต่างก็ดีใจว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตใกล้เป็นจริงแล้วพายุหมุนทางเศรษฐกิจกำลังจะเกิดขึ้นครับโดยนะคุณอนุสรณ์ย้ำนะครับว่านายกสำรองเนี่ยไม่มีครับมีแต่นายกตัวจริงที่ทุ่มเททำงานหนักเพื่อประเทศชาติและประชาชนเชื่อมั่นว่าคุณเศรษฐาจะได้ไปต่ออย่างแน่นอนนี่คือในมุมมองของคุณอนุสรณ์นะครับและคนของเพื่อไทยอีกหนึ่งท่านครับนั่นคือนายคูมานิตสังพุ่มนะฮะสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญครับมีการเตรียมอ่านนัดคำวินิจฉัยนะครับนัดวินิจฉัยคดีครับที่อดีต 40 สวยื่นตีความความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกสิ้นสุดตัวเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญครับจากการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับโดยสสพรรคเพื่อไทยมีความกังวลเรื่องนี้หรือไม่นี่คือผู้สื่อข่าวถามนะครับก็คุณครูมานิตก็ย้ำนะครับว่าสสเพื่อไทยเนี่ยไม่มีความกังวลใดๆในเรื่องนี้เลยนะฮะความมั่นใจในความบริสุทธิ์ของนายกและเท่าที่สัมผัสการทำงานของนายกท่านก็มีแผนงานที่ทำให้ประเทศอีกเยอะมากมายสีหน้าแววตาในการทำงานมีแต่ความมุ่งมั่นจึงชัดเจนว่าตัวท่านเองก็ไม่ได้กังวลใจในเรื่องนี้เช่นเดียวกันและนายเศรษฐาถือเป็นนายกที่มุ่งมั่นทำงานไม่มีวาระซ่อนเร้นคิดโกงบ้านโกงเมืองเมื่อท่านมีความตั้งใจทำงานเช่นนี้ก็คงไม่กลัวอย่างไรก็ตามครับประเทศไทยวันนี้ถ้าจะให้ผ่านวิกฤตได้ตนมองนะครับว่านายเศรษฐาเนี่ยเหมาะสมที่สุดครับในการทำเรื่องนี้เพราะท่านเข้ามาทำงานไม่ได้เข้ามาเล่นการเมืองไม่มีวิถีทางการเมืองเลยมุ่งมั่นในการทำงานเพียงอย่างเดียวฮะถามต่อนะครับว่าการพูดถึงเรื่องของประเด็นนายกสำรองซึ่ง มีหลายฝ่ายว่ามองไปถึงคุณอนุทินนะครับเรื่องนี้คุณครูมานิตก็ย้ำนะฮะว่าเป็นเพียงเรื่องที่คนนั้นคนนี้พูดขึ้นมาและนำไปวิเคราะห์ต่างๆนานาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นบรรดาแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งเนี่ยไม่เห็นมีใครออกมาแสดงท่าทีหรือคิดจะมาแทนที่นายเศรษฐาเลยเพราะรู้ดีว่านายเศรษฐาเนี่ยบริสุทธิ์ทำทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอนอีกทั้งตัวเลขทางการเมืองมันชัดเจนพรรคเพื่อไทยมีสสมากกว่าพรรครัฐบาลอันดับ2มากฮะตัวเลขมันไกลมากเลยจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจึงไม่คิดนะครับและทุกพรรคการเมืองที่เข้ามาร่วมรัฐบาลก็มีที่ยืนของตัวเองมีงานที่ต้องรับผิดชอบทำงานร่วมกันได้ดียิ่งในส่วนของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับที่เป็นแคนดิเดตนายกด้วยยิ่งไม่ได้คิดอะไรในประเด็นนี้เลยเพราะนะฮะคุณแพทองธารเนี่ยคิดแต่เรื่องทำให้พรรคแข็งแรงพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์สร้างชื่อเสียงและรายได้ให้คนในประเทศคนในเกมไม่มีใครคิดเรื่องนี้เลยในที่ประชุมสภาสสก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้จึงมองนะครับว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมาจากคนรอบข้างบรรดากองเชียร์ที่นำเสนอคนเชียร์ของตัวเองเท่านั้นนะครับนั่นคือมุมมองของคนของพรรคเพื่อไทยครับ